สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube ปอยรถดั้มซิ่งครับ พามาชมการทำงานของทีมงานวันนี้ครับ ย้ายมาบ่อบ่อใหม่แล้วครับตอนนี้ครับ อยู่นู่นหมดที่เทครับดินยังไม่หมดครับ นี่ ดินน่วมหมดแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้ ใส่ดินอย่างเยอะเลยวันนี้ สบายสบายครับ ทางนู้นก็ครึ้มครึ้มฝนมาแล้วครับเมื่อเช้าก็ฝนตกครับเมื่อเช้า จอดไปแป๊บหนึ่งครับรอฝนหยุด เพิ่งย้ายบ่อใหม่มาตอนเที่ยงครับ วิ่งใกล้ครับวันนี้ดูรถรอกันครับ นี่ น้องเขียวของเราก็อยู่นี่ครับ เทใกล้วันนี้ครับ ไม่กี่ร้อยเมตรเองครับ ประมาณห้าร้อยเมตร ชิวๆสบายๆครับวันนี้ครับ วิ่งไกลรถเยอะครับวันนี้ครับสิบคันครับ จอดรอกันเป็นแถวเลยครับวันนี้ ไม่แน่ใจว่าได้คนละกี่เที่ยวแล้วครับวันนี้ครับ ช่วงเช้าไม่ค่อยได้วิ่งนะครับช่วงเช้าฝนตกครับ นี่ป่ายง แรงจัดครับคันนี้ครับ เฟืองคันนี้ได้เลยครับเฟืองคันนี้ นี่ใส่ดินประมาณนี้ครับ เออสบายสบาย ท่านประธานครับ ต่อไปคิวพี่เลิฟครับ ที่เทก็ใกล้เต็มนะครับตอนนี้ครับ ประมาณร้อยเที่ยว น่าจะได้คนละสิบเที่ยวแค่นั้นแหละครับวันนี้ เฉพาะที่ย้ายมา ไม่รวมกับช่วงเช้าครับ ดินน่วมหมดแล้วครับตอนนี้ครับ พี่เลิฟเกือบรอ นี่สบายๆครับคันนี้ครับ ใส่ดินเยอะจัดวันนี้ สบายๆครับ นี่ที่เด็ดเสียยอดสายเขียวครับคันนี้ครับ เจ้าของเติมเต็มตลอดครับ พลังสายเขียวคันนี้ครับ เจ้าของยิ้มทั้งวันครับคันนี้ครับ รถมาเต็มระบบเลยครับวันนี้ครับสิบคัน ไม่มีใครขาดไม่มีใครหายเลยครับ ที่เทเทสบายครับวันนี้ครับ วิ่งใกล้ด้วย วิ่งแค่ประมาณห้าร้อยเมตรเองครับ นี่ทีมงานของเราครับ จอเรียงแถวกันอยู่เต็มครับตอนนี้ เอามารอชมท่านประธานกันบ้างครับ อีซูซุมีอยู่สองคันครับตอนนี้เดก้าอีซูซุนอกนั้นมีฮิโน่อย่างเดียวเลยครับ อีซูซุสองคัน พลังสายเขียวครับ เสียยอดสายเขียว ยิ้มตลอดทั้งวันครับคันนี้ครับ เดี๋ยวรอชมคันพี่ต้อมกันบ้างครับ รอใส่ดินแป๊บหนึ่งครับ เอาเต็มแล้วครับตอนนี้ครับ เสียต้อมเสียต้อม รถไฟครับคันนี้ครับ จากอูอีสานใต้ครับคันนี้ครับ เสียต้อมเสียต้อม นี่สบายสบายครับ เราชมเสียยอดกันมาครับยังใส่ดินอยู่ครับ นี่ รถชุลมุนมากครับตอนนี้ครับ มารอกันหมดแล้วครับตอนนี้ วิ่งใกล้ ที่เทสบายครับที่เทใหญ่ มารออยู่ทุกคันเลยครับ เสียยอดเสียยอด ไม่รู้คนขับแกเติมอะไรครับยิ้มทั้งวันครับคันนี้ครับ เปิดกระจกยิ้มทั้งวันครับคันนี้ครับ เจ็ด อี สายเขียวครับ ทีเด็ดเสียยอด เอาเอาเอา ไปเลย วิ่งสบายครับวันนี้ วิ่งใกล้ด้วย นี่ดูรถมารอกันครับ จอดรอเป็นแถวครับ แมคโครตักไม่ได้หยุดเลยครับวันนี้ครับ ตักทั้งวันครับ เอา ติดรอนานแล้ว เดี๋ยวรอชมสายลั่นครับ สายลั่นประจำทีมงาน เสียแต่ง โอ้ สะเทือนครับคันนี้ครับรับประกันได้ครับ นี่สะเทือน สะเทือนทุ่งครับคันนี้ครับ โอ้ แก้วหูแทบแตกครับ ลั่นจัดครับในเขตนี้คันนี้สุดๆแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ